หากคุณยังมีภาพจำเดิมๆ เกี่ยวกับการเรียนรู้แบบจดและแบบท่องจำแล้วล่ะก็ ลืมไปได้เลย เพราะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมเราไม่ได้เรียนแบบนั้น เพราะเราสอนให้คุณรู้จริงทำได้เข้าใจชีวิต วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่มุ่งพัฒนาทักษะและศักยภาพของผู้เรียน เพื่อเตรียมพร้อมสู่เส้นทางอาชีพในอนาคต วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมเปิดสอนในหลากหลายสาขาวิชา ไม่ว่าจะเป็นศิลปะดิจิทัล อาหารและโภชนาการ การบัญชี การตลาด และสาขาอื่น ๆ ที่ครอบคลุมความต้องการของตลาดงานในยุคดิจิทัล ทั้งหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส และหลักสูตรปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ หรือทรบ และหลักสูตรทวิวุฒิ โดยจัดให้มีการเรียนในสถานศึกษาของไทย และส่งไปเรียนในประเทศจีน ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนได้รับวุฒิบัตรจากวิทยาลัยในประเทศไทย และจากวิทยาลัยในประเทศจีน ที่นี่เราเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และประสบการณ์จริง ผ่านผลงานและโครงการต่างๆ รวมถึงโอกาสในการฝึกงาน และการทำสหกิจศึกษาในสถานประกอบการจริง โดยเปิดสาขาวิชาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนถึง สิบสี่ สาขาวิชาดังนี้ ถ้าคุณชื่นชอบและใฝ่ฝันทางด้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรืออาหารเทศ หรือชอบทำเบเกอรี่ ต้องนี่เลย สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ที่พร้อมพัฒนาคุณให้เป็นเชฟมืออาชีพได้ในอนาคต ถ้าคุณชื่นชอบสายแฟชั่น ชื่นชอบการตามเทรนด์ใหม่ๆ และอยากออกแบบแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง เราแนะนำสาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ แต่ถ้าคุณชอบงานฝีมือ เย็บปักถักร้อย ชอบความประดิษฐ์ประดอย ใฝ่ฝันมี organize ของตัวเอง สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คือคำตอบของคุณ สายจินตนาการ สายวาดภาพต้องนี่เลย สาขาวิชาการออกแบบที่พร้อมจะพัฒนาทักษะทั้งงานมือ งานดิจิทัล ในสายอาร์ตให้กับคุณ แต่ถ้างานวาดยังไม่โดนใจ ชอบในการตัดต่อสายวิดีโอคอนเทนต์ และการถ่ายภาพ อยากสร้างงานแอนิเมชันทั้ง สอง มิติ สาม มิติ ต้องนี่เลย สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก เด็กติสเขาเรียนกัน ถ้าคุณชอบงานบริการ สายงานโรงแรม จะเป็นบาริสต้าหรือบาร์เทนเดอร์ สาขาวิชาการโรงแรม พร้อมจะพัฒนาคุณให้เรียนรู้งานในสายอาชีพ ได้อย่างมืออาชีพ ชอบภาษา อยากสื่อสารและใช้งานเป็น อยากเป็นมัคคุเทศก์ไกด์นำเที่ยว ล่ามแปลภาษา หรืออยากเก่งภาษาเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ สาขาวิชาภาษาต่างประเทศธุรกิจบริการ พร้อมต้อนรับคุณ สายออฟฟิศและการทำงานในสำนักงานไม่ควรพลาด สาขาวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัล ที่ที่คุณจะได้เรียนรู้การทำงานและเทคนิคในสำนักงาน และปรับบุคลิกภาพให้ดีมากยิ่งขึ้น สายตัวเลขสายคำนวณ สาขาวิชาการบัญชี ก็ตอบโจทย์ เรียนรู้บัญชีขั้นต้นจนไปถึงขั้นสูงสุด ต่อยอดการประกอบอาชีพในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี นักบัญชี ผู้ให้คำปรึกษาด้านบัญชี ไปจนถึงการรับราชการ อยากเป็น ซี อี โอ ตัวน้อย เรียนรู้การวางแผนการตลาด ปูพื้นฐานการเป็นผู้ประกอบการ และทดลองขายบนโลกออนไลน์ เราแนะนำสาขาวิชาการตลาดให้กับคุณ ถ้าคุณอยากเรียนไปด้วย และอยากได้รายได้ไปพร้อมๆกัน สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก คือทางของคุณ เพราะเราจะสอนให้คุณทำงานเป็น และมีรายได้ไปพร้อมๆกัน อีกทั้งคุณยังได้ฝึกงานกับสถานประกอบการชั้นนำ เปิดโอกาสการประกอบอาชีพในอนาคต สนใจระบบขนส่งทั้งในและต่างประเทศ เรียนรู้ระบบจัดการ วิธีการ การวางแผนสินค้า และคลังจัดเก็บสินค้า ควบคุมและการบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ มีคำตอบให้คุณ สาย ไอ ที ไม่ควรพลาด สองสาขาวิชาที่จะพัฒนาคุณให้รู้จักเทคโนโลยี ด้านคอมพิวเตอร์อย่างเต็มระบบ กับสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ที่จะสอนให้คุณมีพื้นฐานในการบริหารธุรกิจ และประยุกต์ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในสำนักงาน และการพัฒนาเว็บไซต์อย่างมืออาชีพ และสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ภาษา ซี การทำและพัฒนาเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน รวมไปถึงการต่อยอดอาชีพในอนาคตอย่าง โปรแกรมเมอร์ Web Developer Software Tester และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากหลักสูตรที่ได้มาตรฐานแล้ว วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม ยังมีสถานประกอบการศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนและการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมทักษะของผู้เรียนในสายงานสายอาชีพอีกทางหนึ่ง โดยแบ่งเป็น เก้า ศูนย์ดังนี้ ร้านกาแฟเทสาคาเฟ่ ซึ่งอยู่ในความควบคุมดูแลของศูนย์บ่มเพาะสาขาวิชาการโรงแรม บานบุรีแกลเลอรี่ของสาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก รถพร้อมอิ่มครับและบานบุรีเบเกอรี่ของสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ เอ็น วี ซี Logistics ของสาขาวิชาโลจิสติก ศูนย์บ่มเพาะโลกธุรกิจค้าปลีกออนไลน์ของสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก Blue White Flower Shop ของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ ศูนย์บ่มเพาะการตลาดดิจิทัลของสาขาวิชาการตลาด และ Office Management Training ของสาขาวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัล และยังมีศูนย์ความเป็นเลิศทางการศึกษา Excellence Center ถึง สาม สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก และสาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก อีกทั้งเพียบพร้อมไปด้วยผู้บริหารคณะครูและบุคลากรมืออาชีพ พร้อมเอาใจใส่ดูแลผู้เรียนด้วยความอบอุ่น สร้างบรรยากาศการเรียนไปพร้อมกับการทำงานอย่างมืออาชีพ ให้ผู้เรียนมีทักษะวิชาชีพเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม นำสู่มาตรฐานสากล มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปพร้อมกับพวกเรา วิทยาลัยสร้างอาชีพสำหรับคนรุ่นใหม่ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม